มะพร้าวก็โค่นลงมา
นี่ค่ะ คือต้นมะพร้าวที่เขาโค่นลงมานะจ๊ะเพื่อนๆนะคะเขาก็ตัดมาเป็นท่อนๆอย่างนี้นะจ๊ะ
แล้วก็มัน แล้วก็ตัวด้วงเข้ากิน
นะคะ แล้วก็ด้วงก็จะเข้าไปกินนะคะ เข้าไปกินข้างในเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะด้วงจะเข้าไปกินนะเนี่ย เนี่ยเริ่มอีกแล้วนะจ๊ะตัวด้วงเนาะ นะคะ จะเข้าไปกินนะ
นี่มันจะเป็นตัวหนอน
นี่ค่ะมีหลาย ก็ตัดเป็นท่อนๆอย่างนี้เลยค่ะ ต้นมะพร้าวที่ล้มเนาะที่เขาโค่นแล้วนะจ๊ะ
ได้
นะคะ นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ยังไม่กินเนาะ
หรือที่ว่าเจ้าชู
นี่ยังไม่กิ้นนะ
มันจะดังกรอกแกรกกรอกแกรก
นะคะ
อันนี้เพิ่งเอาเตอร์ไหนเนี่ย
นี่ค่ะ
ก็ทำที่ซุป
นี่
อ๋อใต้ตามหมู
เนี่ยจ้ะคือด้วงมะพร้าวนะจ๊ะมันจะกินอย่างนี้เลย กินทั้งท่อนเลยนะคะ
มันกินจนหมดเลยเห็นไหม
นี่เราแกะ กินจนหมดไส้ในเลย
เยี่ยมเยี่ยม
<laughs> เนี่ยอาหารดีโปรตีน
แต่ยุคไม่ไหม้ล่ะ
ไม่ไม่
เออ
กดไลค์ให้เลย
โปรตีนอย่างดีเลยนะคะด้วงมะพร้าวนะจ๊ะนี่นะคะโอ้สุดยอดเลยค่ะ อาหารนะจ๊ะ นะคะ
ของที่ผมขอมา
นี่ค่ะท่อนนี้โดนกินหมดแล้วนะจ๊ะในทั้งท่อนเลยนะจ๊ะ
ไอ้ไร
แล้วก็นี่ค่ะท่อนที่เขา ตัดไว้ยัง
แล้วนะนั่นก็มีแล้วแต่ไม่ได้ผ้า
ยังดีอยู่ นะจ๊ะนี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เออ
มันมีแล้วนี่นั่นน่ะมัน
นะ
เบาเบาเลยนะ
กินอยู่
ไห
หา
นท่อนไหน
นั่นยังก่อน
ตอนนี้
ท่อนนี้มีอยู่
ลองผ่าดู
เบาแล้วอะ
เดี๋ยว
โน้นมันกินข้างใต้แล้วแม่มดูก่อนนะข้างใต้นู่น
ฮะ ไหน
นู่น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 เป็นรูอยู่ข้างใต้
มันไม่ได้ออกยานะ
อ๋อนี่ไง
กินไปแล้วมันไปแล้ว
นี่กินแล้วนี่กินแล้วแสดงว่ามีอยู่แล้วนะเนี่ย
นี่ลองดูอันอื่น
นี่อันนี้เนี่ยอันนี้อ่ะ
นั้นยังไม่มี
อันนี้
มีแล้ว
กินแล้วนะเนี่ยอันนี้กินแล้วท่อนนี้
ไม่ไหนนั่นน่ะ
นะคะ เป็นโพรงแล้วนะจ๊ะแต่เขายังไม่ผ่าเนาะถ้าผ่าก็เจออยู่แหละนะคะ เป็นหนอนเป็นด้วงข้างในนะจ๊ะเขาเรียกว่าด้วงจ้ะนะคะ
นี่ มันเป็นขี้มันมา
มีแล้วมีแล้ว
นี่ดูอันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้
นี่มันเป็นขี้มันมา
นี่ก็เริ่มแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ดวงไอ้ธรรมชาติอันนี้นะ
มันบินมาเลย
มันมาลงเองอย่างนี้นะ
มาลงนี่
โอ้โอ้โอ้ในโพรงเป็นโพรงละ
นี่มันกินไปเลยมานี่
โลตั้ง400อย่างนี้
โอ้โหห้าตัว
เนี่ยด้วง
นี่มันกินไปเลยมา
ยัง
ยังมันพอเริ่มนั่นน่ะ
มะพร้าวนี่เริ่มผุแล้วนะจ๊ะ
ดีจ้า
เริ่มผุแล้วก็จะกินต่อนะจ๊ะอัน
มันพอเริ่ม
ได้จ้า
นู้นอันนั้นผุแล้ว ท่อนนี้ผุแล้วนะจ๊ะนี่ค่ะนะคะ
นี่ว่าไปใต้พึ่งแล้ว
น่าจะมีแหละนะคะ อันนี้นะจ๊ะ นี่ดูคนตัวกินด้วงนี่ตัวกินด้วง
ถ่ายคน
นี่
ถ่ายคนเป็นเรื่อง
ตัวกินด้วง
ตกลงเขาจะมาเอาคนหรือเอาด้วง
ด้วงกินมะพร้าวนะคะแต่นี่คนกินด้วงค่ะนี่ค่ะ นี่ นะจ๊ะ ยังไม่กินอย่าไปถูเลย
อ๋อยังไม่เข้าดี
มันยังไม่เข้า
รอมันรออยู่
ดู
รออยู่
มันรออยู่เนี่ย
นะจ๊ะ
เดี๋ยวมันเข้าหมดเลย
นี่จ้าด้วงนะจ๊ะ โลหลายตังค์นะเนี่ยเท่าไหร่โลเท่าไหร่
ตัวละ400
โลละ400นะจ๊ะนี่ค่ะ โอ้ตัวอย่างใหญ่อ้วนปึ๊กเลยนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะพามาชมด้วงจ้า นะคะ